คันนี้ก็เป็นยามาฮ่าฟีโน่หัวฉีดครับ คันนี้มีปัญหาไฟโชว์ครับผม เครื่องยนต์สตาร์ทง่ายปกติวิ่งดี เบาไม่ดับ ไฟโชว์นะครับผม เกิดจากอะไรนะครับผม ปัญหาตัวนี้นะครับ ตัวเข็มไมล์ไม่ขึ้นนะครับ ตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์อยู่ด้านในนะครับผม จับรอบระยะทางนะครับผม ถ้ามันไม่สามารถจับรอบระยะทางได้มันจะไฟโชว์นะครับ คันนี้น่าจะเข็มไมล์ขาดนะครับ กระปุกไมล์
ได้แล้วได้เลย ลูกตีนบ้างครับ ยันบ่ลูก
ตัวนี้สายไมล์น่าจะไม่ขาดนะครับผม น่าจะเสียพวกกระปุกไมล์นะครับ กระปุกตัวนี้นะครับผม ที่มันทำให้เข็มไมล์ไม่ขึ้นนะครับ กระปุกด้านในครับ เวลาเราหมุนล้อ เจ้าสายก็จะหมุนด้วยนะครับ ตัวนี้มันไม่หมุนนะครับผม ถ้าสายเข็มไมล์ไม่กระดิก มันก็จะไฟโชว์นะครับ เราก็ต้องมาทำให้มันกระดิกนะครับผม เจ้าเข็มไมล์เปิดสวิตช์ไว้ ให้เข็มไมล์กระดิก นี่ครับ ไฟมันก็จะหายไปเองนะครับผม นี่นะครับ ผมเปิดไฟไว้นะครับ จะทำให้สายเข็มไมล์มันกระดิก มันก็จะค่อยๆหายนะครับ มันจะรีเซ็ตตัวเองนะครับ จะกระพริบเร็วๆแบบนี้นะครับผม ต้องปิดเปิดเรื่อยๆนะครับผม หมุนเร็วๆ ให้มันกระดิกนะครับ ตัวนี้มันก็จะดับไปเองนะครับผม ครับ ถ้ารถท่านใดมีปัญหานะครับ ก็ให้ลองแก้ที่สายไมล์นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ